การชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านนั้น จะโดยโง่จะโดยจงใจหรือจะโดยความขี้ขลาดตาขาวก็ตามนั้น ความหายนะกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศนี้
เรื่องนี้คือความกังวล พลโทคงชีพโฆษกกลาโหมก็ตอบด้วยความระมัดระวัง และผมเองก็อยากจะฟังการปฏิเสธ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นจริง ขึ้นมาวันไหนเนี่ยประเทศไทย หายนะในวันนั้น
ปราศัย นะครับแล้วก็มีการเชิญกลุ่มสีต่างๆไม่ว่าตอนแรกก็ต้องมีกลุ่มสีเหลืองสีฟ้าสีแดง นะครับแล้วก็ฝ่ายค้านสีส้มเนี่ย มาขึ้นเวทีนะครับโจมตีพลเอกประยุทธ์นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอันแรกนะครับต่อมาเนี่ยเขาก็จะพยายามเชิญประธานรัฐสภามานะก็มีข่าวว่าจะเชิญเขาพยายามไปขอทำการเจรจาแต่ท่านก็ยังไม่ได้ตอบรับว่าจะมาหรือไม่มานะครับเพราะสร้างกระแสแต่ตอนหลังมันแผ่วไงเพราะโควิดมันระบาดเขาก็เลยใช้ประเด็นนี้จุดกระแสตัวเขาขึ้นมา กระแสนั้นก็ยืนอยู่บนหลักเลยความจริง นะครับความจริงก็คือกองทัพก็ปฏิเสธว่าไม่มี บางคนถามว่าทำไมไม่เอาผิดจตุพรน่ะจตุพรพูดไม่จริงพูดไม่ถูกต้องคือจตุพรตั้งคำถาม กองทัพก็ตอบคำถามมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องราวของจตุพรพรหมพันธ์ นะครับก็จนเป็นที่มาของกระทรวงกลาโหมเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วไปดูไปเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าตกลงมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น นะครับแล้วมานำเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และนำเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ว่าจตุพรเขาทำอะไรทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
เพราะศักยภาพเนี่ยนะครับของขีปนาวุธ ซึ่งคิดว่าเหนือกว่า ประเทศที่เป็นคู่มหาอำนาจ แต่สถานการณ์พลิกเพราะว่า มหาอำนาจด้วยกันได้คิดความเร็วที่เหนือกว่า เกินหนึ่งเท่าตัว ผมพูดเรื่องนี้เพื่อจะบอกกับพี่น้องว่า ที่หยิบยกพรบ การเดินเรือ ของน่านน้ำไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นั้น วันนี้มีคำถามในทางการข่าว เพื่อจะสื่อความไปยังนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้รักษาการตามอำนาจที่ได้ยึดมาจากรัฐมนตรี ยึดมาจากรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดวันนี้อำนาจอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่ามีตู้คอนเทนเนอร์ที่กำลังลำเลียงกันอยู่นั้น ผมระบุความยาวเลยว่ายาว สี่สิบห้า ฟุต ส่วนจะเอาขึ้นท่าเรือไหน แต่ฟังผมดีๆนะครับ ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง การนำขีปนาวุธใส่ตู้คอนเทนเนอร์ และท่าลำเลียง ไปยังจังหวัดเชียงใหม่ที่ว่านี้ ผมไม่ทราบว่าชะตากรรมของประเทศไทยนั้น จะอยู่ในสถานการณ์ไหน เพราะมหาอำนาจอย่างประเทศจีน เขาไม่รอให้มีการยิงเขาก่อนอย่างแน่นอน นั่นหมายความว่าการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านนั้น จะโดยโง่จะโดยจงใจหรือจะโดยความขี้ขลาดตาขาวก็ตามนั้น ความหายนะกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศนี้
ข้อชี้แจงเนี่ยนะครับที่ผมได้พูดกรณีการชักศึกเข้าบ้านเนี่ยนะครับ ให้มหาอำนาจใช้ไทยเป็นฐานติดตั้งยิงขีปนาวุธ พลโทคงชีพยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงและรัฐบาลไม่เคยมีนโยบาย ต่อเรื่องนี้ขณะที่ฝ่ายความมั่นคง โดยกระทรวงกลาโหมได้ปฏิบัติตามนโยบายความมั่นคงและยึดมั่นในผลประโยชน์แห่งชาติมาโดยตลอด โดยมุ่งรักษาสมดุลไม่ยอมให้ต่างชาติเข้ามาตั้ง ฐานทัพทางทหารในประเทศไทย หรือใช้ไทยเป็นฐานในการโจมตีประเทศอื่นอย่างเด็ดขาด ซึ่งหมายรวมถึงการนำขีปนาวุธหรือหัวรบนิวเคลียร์มาติดตั้งในประเทศไทยตามที่กล่าวอ้างด้วย พลโทคงชีพนะครับพูดต่ออีกว่าโดยส่วนตัว นับถือนายจตุพรในฐานะคนของสังคม แต่ไม่ทราบว่านายจตุพรต้องการอะไรหรือทำเพื่อใครและหวังผลอะไร รวมทั้งมีแผนที่จะขยายผลต่ออย่างไร การให้ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนสำคัญอย่างยิ่งผ่านสื่อจากความเชื่อส่วนตัวโดยขาด ข้อมูลข้อเท็จจริงยิ่งสร้างความสับสนตื่นตระหนกในสังคมขอให้ประชาชน ได้ใช้ดุลพินิจในการ รับข้อมูลข่าวสาร โดยพิจารณาแหล่งที่มาและความน่าเชื่อถือของข่าวสาร พลโทคงชีพเนี่ยนะครับระบุ ด้วยว่า ขอความร่วมมือสื่อมวลชนได้กลั่นกรองและนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์กับสังคม โดยให้ยึดประโยชน์ส่วนรวม และประเทศชาติเป็นสำคัญ ร่วมกันสร้างสรรค์ไม่ซ้ำเติมประเทศชาติในยามวิกฤต ที่เราทุกคนกำลังฝ่าฟันด้วยความท้าทายนี้ไปด้วยกัน ผมอยากจะเรียนเนี่ยนะครับว่า มัทุรสวาจาอย่างนี้เนี่ย อธิบายความกันได้ กรณีทั้งหมดนั้นนะครับผมพยายามได้ตั้งคำถาม เพื่อต้องการให้นายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ผู้รับผิดชอบ ตามพระราชบัญญัตินะครับหนึ่งในสามสิบเอ็ดฉบับ รวมกระทั่งเรื่องความมั่นคง ของชาติ ผมปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจ หรือมีข้อสงสัยข้อกังวล ผมจะหลีกเลี่ยงในประเด็นต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในตลอดระยะเวลาที่ได้ขับเคลื่อนทางการเมือง ผมมีบรรดาหมู่มิตรนะครับตั้งแต่อาวุโสสุดนะครับจนกระทั่ง ถึงวัยที่เยาว์กว่า สิ่งหนึ่งนั้น ทุกคนต่างก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน ว่าผมมีความรักชาติบ้านเมือง ไม่ได้คิด เนี่ยนะครับ ที่จะทำร้ายชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กรณีถึง การข่าวเรื่องการตั้งฐานยิงขีปนาวุธ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ผมต้องการคุยกับพลโทคงชีพ เป็นการส่วนตัวสักครั้งหนึ่ง เพราะว่า เรื่องนี้มีความละเอียดอ่อน และก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมก็อ้อมผ่านการสอบถาม ไปยัง อดีตผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งอยู่ในซีกของรัฐบาลนั่นแหละ ว่าการข่าวในเรื่องนี้ มีข้อเท็จจริงอย่างไรบ้าง ซึ่งก็ได้รับฟังในขณะนั้นเนี่ยนะครับ ว่ามีความพยายาม อยู่จริงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่จะพยายามที่จะเสาะหา พื้นที่ สูง ของจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายและจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือ มีการสำรวจกันตามลำดับ นี่ก็เป็นการข่าวที่มีการพูดคุยกันนอกรอบ จนกระทั่งเนี่ยนะครับ ได้มีการก่อสร้างสถานที่โดยเปิดเผย แต่จำนวนงบประมาณที่ใช้ของมหาอำนาจ ที่สร้างที่จังหวัดเชียงใหม่นั้น มันเริ่มชวนให้ สงสัยขึ้นมาว่า แค่สถานที่บริการ นะครับดังเช่นเหมือนหลากหลายประเทศ ทำไมจะต้องใช้งบประมาณถึงขนาดนี้ เราเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ เราเองก็ต้องสนใจ เพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดว่าประมาณทักหกเดือนเจ็ดเดือนที่แล้ว มีกลุ่มประชาชนเนี่ยนะครับแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย ได้ไปยื่นหนังสือตามศาลากลางจังหวัดต่างๆเจตนาเขาต้องการให้ปรากฏเป็นข่าว และได้มีการระงับยับยั้ง เรื่องกรณีที่จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ จนกระทั่งถึงสถานการณ์ที่ผมหยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันอีกครั้ง เพราะในทางการข่าว เริ่ม นะครับที่จะเห็นชัดและเป็นจริง เพราะว่า ผมเองก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เรื่องนี้คือความกังวล พลโทคงชีพโฆษกกลาโหมก็ตอบด้วยความระมัดระวัง และผมเองก็อยากจะฟังการปฏิเสธ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นจริง ขึ้นมาวันไหนเนี่ยประเทศไทย หายนะในวันนั้น
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับกระแสข่าวที่บอกว่าไทยจะเป็นที่ตั้งขีปนาวุธ นะครับยอมให้ต่างชาติมาตั้งเป็นศูนย์กลางในเรื่องของขีปนาวุธขึ้นมานะครับจตุพรก็ขอให้ ทางรัฐบาลนายกรัฐมนตรีทำการชี้แจงว่าจริงไหมจะเป็นศูนย์กลางตั้งฐานขีปนาวุธเพื่อต่อสู้กับมหาอำนาจ อย่างจีน นะครับกระทรวงกลาโหมก็ทำการออกมาทำการชี้แจงซึ่งจตุพรก็ยืนยันออกมาอ่านนะบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นเรื่องจริงนะแต่เขาก็พยายามบอกว่า เขาได้ข้อมูลมาแบบนี้นะก็อยากมาถามรัฐบาลถามมาก็ควรจะตอบขณะเดียวกันก็มีคน บอกว่าอ้าวในเมื่อจตุพรพูดผิดทำไมไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับจตุพรมันเกิดอะไรขึ้น นะมันเป็นประเด็นอะไรมากขึ้นหรือเปล่า นะครับแล้วก็ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ามีการใช้กงสุลที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็น เหมือนศูนย์สายลับมีการตั้งสถานที่ใหม่เป็นกองบัญชาการของสหรัฐอเมริกาในการต่อต้านการต่างประเทศแล้วก็ใช้ในการสอดแนม การวิเคราะห์ก็เกิดขึ้นแล้วก็ มีการโพสต์ตามโซเชียลมีเดียมีคนกลับมาถามผมเยอะตกลงมันเป็นยังไง นะครับความจริงมันเกิดอะไรขึ้น นะครับตกลงไทยเป็นฐานทัพหรือเปล่า นะครับที่สำคัญก็คือว่ามีการตั้งศูนย์สอดแนมนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ที่สถานทูตจังหวัดเชียงใหม่ที่สหรัฐอเมริกามีการสร้างแห่งใหม่จริงหรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์เป็นอย่างนี้ครับ ข่าวนี้มันเกิดขึ้นมาอู้นานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแหละนะครับเรื่องของ ศูนย์สอดแนมจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาสถานทูตสหรัฐอเมริกามันอยู่ที่ข้าง ที่เชียงใหม่เนี่ยมันอยู่ข้าง แม่น้ำปิง นะครับตรงติดกับเทศบาลนครเชียงใหม่มันแคบแล้วก็มันอันตรายเวลามีปัญหาเนี่ย แถวนั้นมันเป็นตลาดคนเต็มไปหมดเลยเขาก็เลยย้ายไปอีกที่หนึ่ง ย้ายไปอีกที่หนึ่งก็อยู่วงแหวนรอบนอกวงรอบที่สองก็มีพื้นที่กว้างขึ้นนะครับก็แค่นั้นเองส่วนที่มีข่าวลือว่าเขาไปตั้งที่ใหม่เนี่ยนะเป็นพื้นที่ที่จะเป็นศูนย์ข้อมูลลงข้อมูลลับเนี่ย ผมเรียนอีกครั้งนะผมทำคลิปเรื่องนี้ไปครั้งแล้วเนี่ยมันปัจจุบันนี้ไอ้เรื่องของการศูนย์สอบเนี่ยฐานข้อมูลลงข้อมูลลับมันล้าสมัยแล้วมันล้าสมัยแล้วนะครับปัจจุบันมันยุคนิวมีเดียนะครับการสอดแนมเขาใช้สงครามเขาเรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ทำกันเขาเรียกว่านิวมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ เขาใช้ สื่อใหม่ นะครับเขาใช้สงครามในการต่อสู้ใช้นิวมีเดียในการต่อสู้เขาใช้วิธีการแฮ็กด้วยการอยู่ที่ไหนก็ได้ก็แฮกแล้วก็ไม่บอกสถานที่ไม่จำเป็นต้องมาอยู่เชียงใหม่เสมอไปหรือจะกรุงเทพอยู่ในสหรัฐอเมริกาอยู่ในจีนก็ทำได้หมดอันนี้มันเป็นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็น นะครับซึ่งต้องยอมรับความจริงแล้วก็ความจริงมีอยู่แค่นี้นะครับและผมก็เคยเรียนอธิบายไปแล้วว่ามีข่าวลือเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกนะครับทำไมรู้ดีผมคนเชียงใหม่ นะครับรู้ดีแล้วก็ตามเรื่องนี้มาโดยตลอดที่เหลือก็เป็นความเชื่อข่าวลือ นะครับ อีกอันหนึ่งเรื่องของจตุพรบอกว่าไทยจะไปตั้งขีปนาวุธเพื่อสู้กับจีนเพื่อเป็นฐานของสหรัฐอเมริกาของมหาอำนาจ ก็อย่างที่กลาโหมชี้แจงอ่ะผมฟังแต่แรกก็มีคนถามผมว่าเอ๊ะทำไม ไทยยอมไม่ทำแบบนั้น ก็ทำทำไมอ่ะประเด็นที่สำคัญคือสหรัฐอเมริกาไปตั้งขีปนาวุธในประเทศไทยเพื่ออะไร ยุคปัจจุบันมันใช้ยิงจากเรือก็ได้ไม่ต้องมาตั้งถุงตั้งฐานสมัยก่อนมีไหมมี นะครับปัจจุบันเขาเลิกไปแล้ว คนไม่รู้นะมีนะอยู่ในภาคอีสานเขาเลิกไปแล้วผมไม่บอกชื่อแล้วกันเขาเลิกไปนานนานยุคอุ้ย ตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมมาเลิกไปอ่ะเลิกไปนานแล้ว นะครับค่ายรามสูรเนี่ยพูดได้บอกชื่อก็ได้ค่ายรามสูรเขาเลิกไปแล้วเมื่อก่อนก็มีของ บี บี ซี แต่ขอไปฮะของของ อังกฤษ นะก็มาตั้งฐานในภาคอีสานเลิกกันหมดแล้วตอนเนี้ย นะครับอยู่ในสถานีวิทยุเลิกไปหมดแล้วมันมันมันไม่เป็นคนละยุคคนละสมัยตอนนั้นมันยุคสงคราม ยุคสงครามเวียดนามอะนะครับตอนนี้มันจะมาตั้งฐานขีปนาวุธคือขีปนาวุธเขามีพิสัยใกล้พิสัยกลางและพิสัยไกล นะครับไอ้พิสัยกลางไกลไกลเนี่ยไอ้ใกล้กลางไกลเนี่ยนะครับมันยิงจากฐานของสหรัฐอเมริกาก็ได้ฐานสหรัฐฐานของจีนก็ได้เป็นอาวุธอะไรนิวเคลียร์ นะครับ ส่วนอาวุธยิงพิสัยใกล้เนี่ยไอ้พวกเพติองเพติออตไอ้พวกพิสัยใกล้เนี่ยนะครับ มันใช้สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด นะครับบอกโอ้มาตั้งฐานปฏิบัติการยิงนิวเคลียร์ยิงขีปนาวุธอู้เขาไม่ตั้งในประเทศไทยหรอกนะเขาปกติเขาสู้ก็เอาเรือเรือรบมาก็ยิงมาเรือรบยิงนิวเคลียร์มาเรือรบก็ทำกันได้มานานแล้ว นะเรืออาวุธนิวเคลียร์รัสเซียก็มีสหรัฐอเมริกาก็มีจีนก็มีเขามีกันมานานแล้ว นะครับ จตุพรอาจจะได้ข่าวมานะฮะแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยจตุพรเขาต้องการอะไร นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขากำลังดึงดึงกระแสมาที่ม็อบเขาต่างหาก เขามีการจัดปราศัย ต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เกิดขึ้น นะครับก็จะมีการเชิญอดีตประธานรัฐสภานะครับมาทำการปราศัย นะครับแล้วก็มีการเชิญกลุ่มสีต่างๆไม่ว่าตอนแรกก็ต้องมีกลุ่มสีเหลืองสีฟ้าสีแดง นะครับแล้วก็ฝ่ายค้านสีส้มเนี่ย มาขึ้นเวทีนะครับโจมตีพลเอกประยุทธ์นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอันแรกนะครับต่อมาเนี่ยเขาก็จะพยายามเชิญประธานรัฐสภามานะก็มีข่าวว่าจะเชิญเขาพยายามไปขอทำการเจรจาแต่ท่านก็ยังไม่ได้ตอบรับว่าจะมาหรือไม่มา นะครับเพราะสร้างกระแสแต่ตอนหลังมันแผ่วไงเพราะโควิดมันระบาดเขาก็เลยใช้ประเด็นนี้จุดกระแสตัวเขาขึ้นมา กระแสนั้นก็ยืนอยู่บนหลักเลยความจริงนะครับความจริงก็คือกองทัพก็ปฏิเสธว่าไม่มี บางคนถามว่าทำไมไม่เอาผิดจตุพรน่ะจตุพรพูดไม่จริงพูดไม่ถูกต้องคือจตุพรตั้งคำถาม กองทัพก็ตอบคำถามมานะครับสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ทางการเมืองทั้งนั้นนะ นะครับในเชิงการต่อสู้ นะครับในเรื่องของข่าวอันไหนจริงผมก็บอกจริงนะอันไหนไม่จริงผมก็บอกไม่จริงนะครับจริงๆข่าวนี้มันเกิดมาวันสองวันแล้ว นะครับก็เลยนำมาสังเคราะห์ให้กับหุ้นส่วนทราบว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลนะเป็นกลยุทธ์ ในเรื่องของการบริหารจัดการ นะครับกลยุทธ์ทางการเมืองกับ <coughs> การปกครองเท่านั้น <coughs> นะครับ การรับรู้ข่าวสารเนี่ยดูให้ดี นะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไป นะครับเรื่องของการตั้งไม่ตั้งแต่เจตจำนงเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองก็เขาต้องการที่จะให้มาสนใจม็อบเขามากขึ้นเพราะกระแสมันเรื่องไปทางโควิด สิบเก้า ม็อบที่ไปเคลื่อนไหวจึงไม่มีบทบาทแต่อย่างใด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พรั่นทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ให้ทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ